สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ อยู่กับช่อง คลินิกแมคโครนะครับ อีกเช่นเคย วันนี้ก็ จะพามาชมขั้นตอนกรรมวิธีนะครับ การทำหล่อแต่งสวยรถแมคโครนะครับ ก็ ที่มาของคลินิกแมคโครก็ เป็นการทำศัลยกรรมนะครับ ทำสวยแต่งหล่อนะครับ เก็บแน่นเก็บฟิตครับ ของรถแมคโครนะครับ วันนี้ก็ จะพามาชมเจ้า มาร์คที 60 นะครับ คันนี้ ทำช่วงล่างครับ เก็บสีช่วงล่างนะครับ โดย ช่างเบสนะครับ ช่างเบสบิวบองครับ คันนี้เห็นสีสันรถเกี่ยวสวยดีนะครับ ก็เลยอยาก หลากหลายครับ คันนี้ออกแบบ และพ่นสีโดยอาจารย์เบสนะครับ นี่ครับ ใบแท็กนี่จะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนตัวเฟรมจะเป็นสีน้ำเงินครับ สีโทนเดิมของรถครับ ส่วน roller carrier ครับเป็นสีเขียวโกเบนะครับ เนี่ยครับ คันนี้เราจะเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับ ก็ ก่อนจะเปลี่ยนโซ่ ไหนๆก็ถอดแล้วครับ จัดการพ่นสีให้สวยงามก่อนครับ นี่นะครับโซ่ D2 นะครับ42 ข้อ ใช้ได้กับรถเกี่ยวครับ ตัวรหัสก็จะเป็นนี่นะครับ PC 60 นะครับ 60-5 ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ใช้โซ่ D2 ได้ครับ ส่วน PC 60-6 นะครับ จะเป็น ข้อยาวกว่านี้นะครับ ส่วนข้อนี้จะน้อยกว่าครับ จะประมาณ38ข้อนะครับ ไอตัวนี้ข้อจะสั้นครับ ข้อถี่กว่า คันนี้สีสันก็ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บ สีตัวรถ อีกสักนิดนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ส่วนท่านใดที่กำลังมองหารถขุดมือสองไว้ใช้งานอยู่นะครับราคาเบาๆนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0951917090 นะครับ ก็สนใจ รถขุดขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ส่วนคันนี้ก็ เปิดขายอยู่ที่ราคา 400,000 บาทถ้วนนะครับ เนี่ยครับเปลี่ยนโซ่ให้ใหม่ครับ สีสัน ช่วงล่างสวยสดงดงามครับ คันนี้ก็จะเป็น PC จะเป็น SK 60 นะครับ หรือ Mark 3 ครับ นี่ครับสภาพเก่านอกนะครับ พุ่งกีก็ ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ พุ่งกีใหม่ครับ นี่ครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนี่เดี๋ยวเราก็จะทำการเช็คให้นะครับตรวจเช็คให้นะครับ นี่นะครับ ก็ยังถือว่า สวย เดิมๆนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็จะทำการ ประกอบช่วงล่างก่อนนะครับ ประกอบช่วงล่างเสร็จเดี๋ยวเราก็จะ มาทำคลิปให้ชมอีกครับ ว่าตอนประกอบเสร็จแล้วจะสวยสดงดงามแค่ไหนครับ เนี่ยครับใบแท็กครับ โอ้ สีจี๊ดจ๊าดครับสดใสครับ สีส้มนะครับ หลากหลายจริงๆครับ ส่วนตัวเดินนี่เป็นตัวเดินเปลี่ยนมาทั้งสองข้างแล้วนะครับ เป็นตัวเดินเฟืองนะครับ นี่ครับ เราก็ทำการ เก็บพ่นให้อย่างสวยงามนะครับ นี่ครับ ริมสปอกเก็ต จะเป็นสีเขียวโบเบนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราจะ มาแจ้งกันอีก EP 2 นะครับ ส่วน EP นี้ก็ เราพาดู รายละเอียดช่วงล่างก่อนนะครับ ส่วนท่านใดที่ยัง มองหาอยู่นะครับรถขุด มือสองนะครับสภาพดี ราคาถูกนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนเป็นตัว100 120ก็ยังเหลือให้เลือกอีกหลายคันอยู่นะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับ ที่ หนองยางแทรกเตอร์นะครับ ส่วนทางอู่ก็จะตั้งอยู่ ที่บ้านหนองยางนะครับ ตำบลลานสแก อำเภอพยัคฆภูมิ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ช่องทางในการติดต่อก็ Facebook ก็จะเป็น พิมพ์คำว่าหนองยางแทรกเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นเลยครับ จะเป็นรูปรถแมคโครอยู่ครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ 095 191 7090 นะครับ
สิได้ตีกระดาษเก่ายังไง
ก็โอเคนะครับ ส่วนคลิปนี้ เราก็ จะขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เราจะมารีวิวให้ชม กันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับติดตาม
เอามึงว่าแตงขาไปให้งาน
ทางอู่ด้วยนะครับ หนองยางแทรกเตอร์หรือว่าคลินิกแมคโครนะครับ
เขาเรียกวัยรุ่นทำทรงไม่ต้องมางงมาทำงาน
เป็นอู่ทำสีแต่งหล่อรถแมคโครนะครับ รถเก่าๆนะครับ
ยังบอกว่ามึงเสียกูทักไปบอกมันอ่ะ บ่มาสิว่าจังได 4 ทุ่มเราไปทักไปบอกว่าเศร้าว่าเศร้าแล้วใส่สูทใส่
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ
หนองยางแทรกเตอร์หนองยางแทรกเตอร์คลินิก
สวัสดีครับ